สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับเรามาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อๆเน้นๆวันละ3คู่ เราเจอกันแบบนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยเป็นพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ทั้ง3คู่เลยดูคู่แรกไปที่เวลา 2:30 นะครับมาดูเวสต์แฮมครับทีมอันดับ14วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฟูลแลมทีมอันดับ9นะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน1-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ เวสต์แฮมเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้แอสตันวิลล่ามา 2-1 ครับส่วนทางฟูลแลมชนะ2เสมอ3ไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดก็ชนะวัตฟอร์ดมาในบอลถ้วย 4-1 นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเวสต์แฮมวันนี้เกมรุกจะมีทางโมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับคอยสร้างเกมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางแดนนี่อิงส์นะครับส่วนทางฟูลแลมเนี่ยจะมีทางอเล็กซ์อีโวบี้ครับคอยป่วนตรงกลางครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางราอูลคิมิเนสครับก็ต้องบอกว่า เวสต์แฮมเกมที่แล้วแพ้ว่าจะแพ้มาแต่ว่าพอตเตอร์เซตบอลดู มีทรงดีขึ้นเยอะเลยกว่าช่วงที่โลเปเตกีคุมนะครับวันนี้ดูดีขึ้นชัดเจนวันนี้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะได้เห็นอะไรดีๆฮะส่วนทางฟูลแลมเนี่ยแม้ภาพรวมคุณภาพจะดูดีนะครับแต่เกมเยือนไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะการมาที่สนามแห่งนี้นะฮะ4เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวเพราะฉะนั้นบอลเป็นเหมือนกับบอลงูกับเชือกกล้วยครับอย่างน้อยผมมองว่าวันนี้เวสต์แฮมบอลมีทรงแล้วนะครับอย่างน้อยไม่น่าจะแพ้ครับแล้วผมมองว่าพวกเขามีดีจะอัดเอาชนะฟูลแลมได้เลย 2-1 ครับ คู่2มาที่เวลา 2:30 เหมือนกันนะครับไปดูเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กันนะครับไปดูเชลซีครับทีมอันดับ4วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางบอร์นมัธทีมอันดับ7นะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นเชลซีชนะ 1-0 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเชลซีไม่ค่อยดีนะฮะชนะ1เสมอ2แพ้2ครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะชนะมอร์แคมป์ใน FA คัพมา 5-0 ก็ตามแต่แหละนะครับส่วนทางบอร์นมัธเนี่ยชนะ3เสมอ2ไม่มีแพ้เลยครับเกมล่าสุดก็ชนะเวสต์บรอมวิชมาในบอลถ้วยเหมือนกันนะครับ 5-0 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเชลซีตัวนี้ตรงกลางมีเปโตรเนโต้นะฮะคอยปั้นเกมครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางนิโคลัสแจ็กสันครับส่วนทางบอร์นมัธเนี่ยตรงกลางจัสตินคลายเวิร์ดครับและหน้าเป้าจะเป็นทางอีวานนิลสันนะครับก็ต้องบอกว่า เชลซีในลีก drop ลงไปชัดเจนนะครับไม่ชนะใครมา4เกมติดๆนะฮะวันนี้ต้องเร่งเต็มที่แต่ว่าบอกเลยว่าวันนี้เจอของหนักครับเพราะว่าบอร์นมัธเนี่ยอยู่ในช่วงที่ร้อนแรงสม่ำเสมอมากๆนะครับไม่แพ้ใครมา8เกมติดๆเล่นเกมเยือนดีด้วยนะฮะชนะ3จาก4เกมหลัง เพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ เชื่อว่าจะมาสู้ได้ดีแล้วก็น่าจะอย่างน้อยยันได้ครับคู่นี้ผมมองเบื้องต้นว่าจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับ คู่สุดท้ายมาที่เวลา 3:00 นะครับไปดูเกมที่ซิตี้กราวกันนะครับไปดูนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทีมอันดับ3วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดไม่น่าเชื่อนะเป็นฟอเรสต์ชนะ 1-0 ถึงแอนฟิลด์เลยนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับ ฟอเรสต์เนี่ยอย่างที่บอกครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับซีซั่นนี้นะชนะมา 5 เกมติดนะฮะเกมล่าสุดก็ชนะลูตันทาวน์มาในบอลถ้วย 2-0 ครับส่วนทางลิเวอร์พูลชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดก็เล่นในเอฟเอคัพเอาชนะแอคคริงตันมา 4-0 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับฟอเรสต์วันนี้ตรงกลางมีแอนโทนีอีลังแก้นะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางคริสวูดครับส่วนทางลิเวอร์พูลเกมลุกจะมีทางโมเมดซาร่ากับทางหลุยส์ดิอาสน่าจะลงทั้งคู่เลยทั้งขวาทั้งซ้ายนะฮะก็ต้องบอกว่าฟอเรสต์ของนูโน่เนี่ยยกระดับทีมขึ้นมาได้ดีมากๆนะครับ ดีถึงขั้นเคยขึ้นถึงรองจ่าฝูงมาแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะแถมเป็นเกมเดียวเป็นทีมเดียวในลีกที่ตอนนี้ชนะลิเวอร์พูลได้ด้วยนะฮะส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยมาตรฐานสูงมากอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะมีหลุดๆบ้างช่วงหลังๆแต่ว่าวันเนี้ยมาเน้นเต็มที่แน่เพราะว่ามีแค้นนะฮะแล้วว่าวันนี้ผมมองว่าแน่นอนว่าวันนี้สล็อต จัดหนักให้ฟอเรสต์แน่นอนนะครับแม้ว่าจะยากหน่อยแต่ว่าผมมองว่าลิเวอร์พูลจะทำได้ด้วยกันบุกมาเอาชนะล้างแค้นนอตติงแฮมฟอเรสต์จะถึงบ้าน 4-2 ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับเป็นพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ทั้งหมดเลยนะครับคู่แรกครับเวสต์แฮมครับจะเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลม 2-1 ครับคู่ที่2ครับเชลซีครับน่าจะยังแย่ต่อไปด้วยการเปิดบ้านทำได้แค่เสมอทางบอร์นมัธ 1-1 และคู่สุดท้ายครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเจอล้างแค้นด้วยการเปิดบ้านแพ้ทางลิเวอร์พูล2-4ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ